ความเป็นมาของอาเซียน อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญาณกรุงเทพเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีสมาชิกผู้ก่อตั้ง ห้า ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ ได้ลงนามในปฏิญาณกรุงเทพซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อความร่วมมือในการเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคม การพัฒนาวัฒนธรรมในกลุ่มประเทศสมาชิกและการทำรงรักษาสันติภาพและความมั่นคงในพื้นที่รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้คลายข้อพิพาทระหว่างประเทศสมาชิกอย่างสันติของระดับภูมิภาคของประเทศต่างๆในเอเชีย ในเวลาต่อมาได้มีบรูไนดารุสซาลาม สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สหภาพพม่า ราชอาณาจักรกัมพูชาตามลำดับทำให้อาเซียนมีสมาชิกครบ สิบ ประเทศ วัตถุประสงค์หลัก ปฏิญากรุงเทพได้ระบุวัตถุประสงค์สำคัญ เจ็ด ประการของการจัดตั้งอาเซียนได้แก่ หนึ่ง ส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการบริหาร สอง ส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงส่วนภูมิภาค สาม เสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ พัฒนาการทางวัฒนธรรมในภูมิภาค สี่ ส่งเสริมให้ประชาชนในอาเซียน มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี ห้า ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปของการฝึกอบรมและการวิจัย และส่งเสริมการศึกษาด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หก เพิ่มประสิทธิภาพของการเกษตรและอุตสาหกรรม การขยายการค้า ตลอดจนการปรับปรุงการขนส่งและการคมนาคม เจ็ด เสริมสร้างความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอก องค์การความร่วมมือแห่งภูมิภาคอื่นๆ และองค์การระหว่างประเทศ ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี ที่มีการก่อตั้งอาเซียน ถือว่าได้ประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองและความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ และการพัฒนาด้านสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งประเทศไทยได้รับประโยชน์อย่างมากจากความร่วมมือต่างๆของอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์จากการที่ภูมิภาคเป็นเสถียรภาพและสันติภาพ อันเป็นผลมาจากกรอบความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคง ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งถ้าหากไม่มีความร่วมมือเหล่านี้แล้ว คงจะเป็นการยากที่จะพัฒนาประเทศได้โดยลำพัง หลักการพื้นฐานของความร่วมมืออาเซียน ประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศ ได้ยอมรับในการปฏิบัติตามหลักการพื้นฐานในการดำเนินงานในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกัน อันปรากฏอยู่ในกฎบัตรอาเซียน ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของอาเซียนที่เพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การเคารพซึ่งกันและกันในเอกราช อธิปไตย ความเท่าเทียม บูรณาการแห่งดินแดน และเอกลักษณ์ประจำชาติของทุกชาติ สอง สิทธิของทุกรัฐในการดำรงอยู่โดยปราศจากการแทรกแซง การโค่นล้มอธิปไตย หรือการบีบบังคับจากภายนอก สาม หลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน สี่ ระงับความแตกต่างหรือข้อพิพาทโดยสันติวิธี ห้า การไม่ใช้การขู่บังคับ หรือการใช้กำลัง หก ความร่วมมืออย่างมีประสิทธิภาพระหว่างประเทศสมาชิก นอกจากหลักการข้างต้นแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงช่วงก่อนที่กฎบัตรอาเซียนมีผลบังคับใช้ อาเซียนยึดถือหลักการฉันทามติเป็นพื้นฐานของกระบวนการตัดสินใจและกำหนดนโยบายมาโดยตลอด หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ การที่อาเซียนจะตกลงกันดำเนินการใดๆ ประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศ จะต้องเห็นชอบกับข้อตกลงนั้นๆก่อน การที่อาเซียนยึดมั่นในหลักฉันทามติ และการไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน หรือที่ผู้สังเกตการอาเซียนเรียกว่า วิถีทางของอาเซียน ในทางหนึ่งนั้นก็ถือเป็นผลดี เพราะเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งมีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ในเรื่องระบบการเมือง วัฒนธรรม และฐานะทางเศรษฐกิจ มีความสะดวกใจในการเข้าร่วมเป็นสมาชิก และดำเนินความร่วมมือในกรอบอาเซียน แต่ในอีกทางหนึ่ง ฉันทามติ และการไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในหลายโอกาสว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้กระบวนการรวมตัวกันของอาเซียนเป็นไปอย่างล่าช้า รวมถึงทำให้อาเซียนขาดความน่าเชื่อถือ เนื่องจากถูกมองว่ากลไกที่มีอยู่ของอาเซียนล้มเหลว ในการจัดการกับปัญหาของอาเซียนที่เกิดขึ้นในประเทศสมาชิกใดประเทศสมาชิกหนึ่ง อย่างไรก็ดี การยึดถือฉันทามติในกระบวนการตัดสินใจของอาเซียนได้เริ่มมีความยืดหยุ่นมากขึ้น หลังจากที่กฎบัตรอาเซียนมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องจากกฎบัตรอาเซียนได้เปิดช่องให้ผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนพิจารณาหาข้อยุติในเรื่องที่ประเทศสมาชิกไม่มีฉันทามติใด โครงสร้างอาเซียน โครงสร้างอาเซียน จะประกอบด้วยส่วนสำคัญดังนี้ สำนักเลขาธิการอาเซียน สำนักเลขาธิการอาเซียน ได้จัดตั้งตามข้อตกลงที่ลงนามโดยรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อทำหน้าที่ประสานงานและดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆของสมาคมอาเซียนและเป็นศูนย์กลางในการติดต่อระหว่างสมาคมอาเซียน ตลอดจนสถาบันต่างๆและรัฐบาลของประเทศสมาชิก สำนักเลขาธิการอาเซียน ตั้งอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย โดยมีหัวหน้าสำนักงานเรียกว่าเลขาธิการอาเซียน สำนักงานอาเซียนแห่งชาติหรือกรมอาเซียนเป็นหน่วยงานในกระทรวงการต่างประเทศของประเทศสมาชิกซึ่งแต่ละประเทศได้จัดตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่รับผิดชอบประสานงานเกี่ยวกับอาเซียนในประเทศนั้นๆและติดตามผลของการดำเนินกิจกรรมความร่วมมือต่างๆสำหรับประเทศไทยได้มีการจัดตั้งกรมอาเซียนให้มีหน้าที่รับผิดชอบในการปฏิบัติงานด้านอาเซียนดังกล่าว กฎบัตรอาเซียนเป็นร่างสนธิสัญญาที่ทำร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิกในสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเป็นเครื่องมือในการวางกรอบทางกฎหมายและโครงสร้างองค์กรของสมาคม ทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของอาเซียนในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับเคลื่อนการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามที่ผู้นำอาเซียนได้ตกลงกันไว้ตามกำหนดการจะมีการจัดทำร่างกฎบัตรอาเซียนให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อไป